ดีนะคะ สวัสดีนะพี่อยากพาชมไม้ต่อนะพี่อยากขอพาชมไม้ฟอร์มใหญ่เลยนะคลิปนี้ อย่างเช่นต้นนี้น้องมีชื่อว่าเศรษฐีโพทองนะเศรษฐีโพทองนะพี่เอาฟอร์มใหญ่นี้นะพี่เอาให้ที่120นะฟอร์ม2ต้นคู่ด้วยนะเศรษฐีโพทองนะคะ120 บาทนะ120นะเดี๋ยวพี่ขยับกล้องให้ดู ฟอร์มใหญ่นะ120 บาทนะคะเศรษฐีโพทอง120นะคะ120 บาทนะคะเศรษฐีโพทองค่ะ สวยนะ เศรษฐีโพทองนะคะ120 บาทนะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่า ทวีทรัพย์นะทวีทรัพย์ใบกลมนะคะทวีทรัพย์นะ ทวีทรัพย์ใบกลมๆนะฟอร์มนี้เปี่ยวให้ที่120นะทวีทรัพย์120 บาทนะคะ ทวีทรัพย์ใบกลมนะคะ120นะ120นะคะ ทวีทรัพย์ใบกลมนะคะ120นะคะ120ไปต้นถัดไปนะ อุ้ย ต้นนี้น้องมีชื่อว่าอาจจะโดนอะไรเปื้อนนี่ฝนตก ต้นนี้น้องมีชื่อว่ารวยทรัพย์สีทองนะรวยทรัพย์สีทองฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ120 บาทนะคะ120นะคะรวยทรัพย์สีทอง120 บาทค่ะ รวยทรัพย์สีทอง120 บาทนะคะ120นะพี่ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็น เศรษฐีเฮินหนาใบแหลมนะเศรษฐีเฮินหนาใบแหลมพี่เอาให้ที่190 บาทนะ190 บาทนะคะเศรษฐีเฮินหนาใบแหลมนะ190 บาทนะคะเศรษฐีเฮินหนานะคะ190 บาทค่ะ เศรษฐีเฮินหนา190นะคะ190ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้หลักทรัพย์สีทองนะหลักทรัพย์สีทองพี่เอาพิเศษให้ที่90 บาทนะหลักทรัพย์สีทอง90 บาทนะคะ หลักทรัพย์สีทองนะคะพี่แอ๋วพิเศษให้ที่90 บาทนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็นยางอินเดียดำนะ ยาวความสูงมากกว่า1ฟุตนะ ยางอินเดียดำนะ พี่แอ๋วขอแนะนำที่140 บาทนะ ยางอินเดียดำ140 บาทนะคะ ยางอินเดียดำ140 บาทนะคะ ความสูงมากกว่า1ฟุตนะ ความสูงมากกว่า1ฟุตนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็นกุมารดำนะ กุมารดำพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120นะคะ กุมารดำ120ค่ะ กุมารดำพี่แอ๋วขอที่แบ่งปันที่120นะคะ120 บาทนะ ถ้าสายมูร้านค้าเหมาะมากเลยนะคะ วางไว้หน้าร้านว่ากุมารดำกุมารทองกุมารแดงนะ พี่มีทั้ง3กุมารเลยนะ120 บาท นะคะ ต้นนี้เป็นแดงมงคลนะคะ แดงมงคลฟอร์มใหญ่ๆนี้นะพี่แอ๋วขอที่150 บาทนะ แดงมงคลฟอร์มใหญ่ๆ150 บาทนะคะ150นะ แดงมงคลนะคะ แดงมงคลฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ150 บาทนะคะ150นะ แดงมงคล150นะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าหยกไพลินนะหยกไพลินฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ หยกไพลิน120 บาทนะหยกไพลิน120 บาทนะคะ หยกไพลิน120 บาทนะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็นกุมารทองนะ กุมารทองพี่เอาให้ที่120นะ กุมารทอง120 บาท กุมารทอง120นะต้นถัดไปนะคะต้นนี้รวย9ชั้นนะ รวย9ชั้นพี่เอาให้ที่90 บาทนะรวย9ชั้น90 บาทนะคะ90 บาทนะ รวย9ชั้นนะคะฟอร์มใหญ่ๆนะ90นะคะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็น10กะลัดกลายนะ10กะลัดกลายเขียวหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่า10กะลัด แบล็กนะ10กะลัดแบล็กหรือ10กะลัดกลายเขียวนะ10กะลัดนะคะน้องกลายสีเขียวนะบางคนเรียกว่า10กะลัด แบล็กนะหรือ10กะลัดเขียว10กะลัดแบล็ก ต้นนี้นะพี่แอ๋วขอนำเสนอที่140 บาทนะ140 บาทนะคะ10กะลัดนะ10กะลัดละ10กะลัดเขียวนะพี่ขอเรียกว่า10กะลัดเขียวนะคะ120 บาท10กะลัดเขียวนะคะ120นะ120นะต้นถัดไปนะคะน้องสวยนะ ลายเขาสวยดีนะคะ120 บาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะต้นนี้ช้อนเงินช้อนทองนะคะ80 บาทนะช้อนเงินช้อนทอง80 บาท ช้อนเงินช้อนทอง80นะคะต้นถัดไปนะ ต้นนี้นะคะเป็น Diamond Pink สีหวานมากเลย Diamond Pink พี่แอ๋วขอที่150 บาทนะ Diamond Pink 150 บาทนะฟอร์มกอนะ3ต้นใน1กระถางนะ150 บาท150 บาทนะคะ Diamond Pink นะส่วนต้นนี้เป็น อาลาดินนะฟอร์ม2ต้นใน1กระถางนะพี่ขอที่140นะอาลาดินฟอร์ม2ต้นใน1กระถาง140 บาทนะ140 บาทนะคะอาลาดินนะ อาลาดิน140 อาลาดิน140นะคะ ต้นนี้เป็น10กะรัตนะ10กะรัตฟอร์ม2ต้น3ต้นใน1กระถางเลยนะคะ พี่เอาขอแบ่งปันที่140 บาทนะ140 บาทนะคะ10กะรัตนะ10กะรัต140 บาท140 บาทนะคะ10กะรัตนะ10กะรัตฟอร์ม2ต้น3ต้นใน1กระถางเลยนะคะ140นะต้นถัดไปนะต้นนี้โอภาสิรินะโอภาสิริฟอร์มนี้เปียวขอที่150 บาทนะโอภาสิริ150 บาทนะคะฟอร์มใหญ่ๆนะ โอภาสิริ150นะคะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็น9กะรัตนะ9กะรัตก็ฟอร์ม3ต้นเหมือนกัน9กะรัต140 บาทนะคะฟอร์ม3ต้นนะ9กะรัต140 บาทนะคะ140 บาท ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นกำไลหยกนะกำไลหยกพี่เอาให้ที่80 บาทนะกำไลหยก80 บาทนะคะกำไลหยก80 บาท ต้นนี้เป็นกำไลทองนะกำไลทองฟอร์ม2ต้นเหมือนกันนะพี่เอาขอที่140นะกำไลทอง140 บาทนะ140
ไปอาบน้ำเลยไปนี่เท่าไหร่ไปแล้ว
140 บาทนะคะกำไลทอง140นะกำไลทองสีเปิดสวยๆแบบนี้นะคะ140นะ140ไปต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นรับเงินรับทองนะ รับเงินรับทองฟอร์มก่อนนี้เปียขอ150นะ150นะดูสีก่อนนะเปิด ฟอร์ม3ต้น4ต้นใน1กระถางเลยนะคะมากกว่า4ต้นใน1กระถางนะคะฟอร์มนี้นะคะพี่ขอที่150 บาทนะพี่ขอแบ่งปันที่150นะคะ รับเงินรับทองนะคะ150 บาทนะคะ150 บาท กล้องมันจะซูมชัดไหมนะ คะ150 บาทนะ150 บาทนะพี่ดูสีชัดๆแบบนี้เลยนะคะ150 บาทนะคะรับเงินรับทองนะ 3-4 ต้นใน1กระถางเลยมากกว่า4ต้นใน1กระถางไม่ใช่ 3-4 ต้นนะมากกว่า4ต้นใน1กระถางเลยนะเดี๋ยวพี่ขอปรับกล้องลงนิดนึงนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็นเลกาซี่แดงนะเลกาซี่แดงพี่เอาไว้ที่90 บาทนะก็มีหลายต้น3ต้น4ต้นใน1กระถางเช่นกันนะ90 บาทนะเลกาซี่แดงสวยนะเลกาซี่แดง90 บาทนะคะ90 บาทค่ะ เลกาซี่แดงนะคะ90 บาทนะคะ90 บาท เดี๋ยวกลับกล้องลงให้ดูนิดนึงนะ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะคะปรับกล้องให้ดู มันจะไม่ค่อยซูมอ่ะ นะคะ เลกาซี่แดงนะพี่ขอแบ่งปันที่90นะคะ เช่นเดิมนะพี่ยังคงมีโปรพิเศษให้อยู่นะก็คือราคา 80-90 รับ4กระถาง300นะคะ4กระถาง300 บาทนะ4กระถาง300นะคะ พี่ยังคงมีโปรพิเศษนี้อยู่ให้เรื่อยๆเพราะพี่ต้องการเปลี่ยนหน้าไม้นะคะเปลี่ยนหน้าไม้ด้วยแล้วก็แบ่งปันกันด้วยนะ ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็นพีชปานามานะพีชปานามาพี่เอาไว้ที่120นะพีชปานามา120 บาทนะคะ พีชปานามา120นะคะ มาต่อกันด้วยลักกี้นะลักกี้ฟอร์มกอนะมี 2-3 ต้นใน1กระถางเช่นกันนะพี่เอาขอแบ่งปันที่120นะลักกี้120 บาทนะคะลักกี้นะลักกี้120นะคะ ลักกี้ฟอร์มใหญ่ๆพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ120 บาทนะลักกี้นีออนนะ120 บาทค่ะ120 บาทนะคะลักกี้นะ ต้นนี้เป็น มังกรทองนะสีหวานมากเลยนะมังกรทองพี่ขอแบ่งปันที่90 บาทนะ มังกรทอง90 บาทนะคะมังกรทองสีหวานหวาน90 บาทนะคะ มังกรทอง90 บาทนะคะ ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้ ดูสีก่อนสวยมาก เปิดสีเปิดได้สวยมากเลยสีเข้มโอรสเลยนะคะ แล้วก็ใบก็เล็กๆ น้องมีชื่อว่า Baby Pink Compact นะ Baby Pink Compact ฟอร์มกอนี้พี่ขอแบ่งปันที่140นะ Baby Pink Compact 140 บาทนะ140ค่ะ Baby Pink Compact นะ พี่ให้ดูความสวยต้นหนึ่ง ต้นนี้น้องมีชื่อว่าตรีเพชรนะ ตรีเพชรนะ ตรีเพชรฟอร์มนี้พี่ขอแบ่งปันที่180นะ ตรีเพชร180 บาทค่ะ ตรีเพชร180 บาทนะคะ ตรีเพชรนะ ตรีเพชร180นะคะ สวยๆเลย ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าขันหมากราชาสามสีนะ สีเปิดแบบนี้คล้ายๆก้างปลาเลยนะ ขันหมากราชาสามสีฟอร์มนี้พี่ขอแบ่งปันที่90 บาทนะ ฟอร์มกอนะ90นะคะ90 บาทนะคะ90ค่ะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นบัลลังก์ทับทิมนะ บัลลังก์ทับทิม ฟอร์มนี้นะพี่ขอแบ่งปันที่203พี่ขอแบ่งปันที่230นะ บัลลังก์ทับทิม230 บาทนะคะ บัลลังก์ทับทิม230นะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะ น้อง10กว่าใบเลยนะ ฟอร์มสวย ฟอร์มใหญ่ด้วยนะ230 บาทนะคะ บัลลังก์ทับทิมนะ สวยๆเลยนะคะ ฟอร์มใหญ่ด้วย เมื่อกี้ลัคกี้นีออนต้นนี้คือลัคกี้อาร์มี่นะลัคกี้อาร์มี่คือลัคกี้ที่ฟอร์มสีเขียวใบสีเขียวน้องมีชื่อว่าลัคกี้อาร์มี่นะลัคกี้อาร์มี่ฟอร์มนี้นะพี่ขอแบ่งปันที่120นะ ลัคกี้อาร์มี่120 บาทนะคะ120 บาทนะลัคกี้อาร์มี่นะดูใกล้ๆเลยนะคะน้องมีชื่อว่าลัคกี้อาร์มี่นะ120 บาท ลัคกี้อาร์มี่120นะ ต้นนี้ลายน้ำทองนะลายน้ำทองฟอร์มนี้พี่ขอแบ่งปันที่120นะลายน้ำทอง120 บาทนะฟอร์ม2ต้นนะ120 บาทนะลายน้ำทอง ลายน้ำทอง120 บาทนะคะลายน้ำทอง120นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามพี่แอ๋วด้วยนะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นกล้วยหอมแคระนะกล้วยหอมแคระ กล้วยหอมแคระ มีลูกด้วยนะกล้วยหอมแคระน่ะ เขาไม่โตจากนี้แล้วนะคะ <laughs> กล้วยหอมแคระนะ นี่พี่เอาไว้ดูโคนเขาอวบๆอ้วนๆแบบนี้เลยนะกล้วยหอมแคระนะคะ พี่เอาขอแบ่งปันที่120นะกล้วยหอมแคระ120 บาทนะคะ120 บาท เพราะว่าถ้าใครมีไว้จะทำอะไรจะได้กล้วยๆนะคะ ทำอะไรจะได้กล้วยๆนะ สวยนะคะสวย ใส่ในกระถางสีขาว วางไว้บริเวณบ้านนี่สวยมากนะคะ ต้นนี้นะสกายเวลเวตสกายเวลเวตพี่เอาขอที่230 บาทนะสกายเวลเวตเฮ้ย190 บาทนะสกายเวลเวต190 บาทนะคะ190 บาทสกายเวลเวตนะคะ สกายเวลเวตนะพี่เอาพิเศษให้190นะคะ190 บาทนะสกายเวลเวต สวยนะคะน้องเป็นไม้ที่สวย เปิดสีได้สวยนะสกายเวลเวตสีแบบนี้เลยนะคะนี่ ดูใบข้างล่างนะ น้องฟอร์มดีนะหลายใบด้วยนะคะสกายเวลเวตนะพี่ขอแบ่งปันที่190 บาทนะเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากเหมือนกัน แล้วก็ราคาก็แรงด้วย ไปต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็น30 ล้านนะสวยมากฟอร์มใหญ่ด้วย30 ล้านนะพี่ขอแบ่งปันที่120นะ30 ล้าน120 บาทนะคะ120 30 ล้านนะ ชอบต้นไหนถูกใจต้นไหนนะทักแชทหาพี่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่แอ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ